สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ วันนี้เรามา เรียนรู้ ประเภทของ หัวแจ็คหน่อยนะครับ แจ็ค อ่าของสาย เหมือนสายหูฟังเนี่ยมันจะมี มันจะมีอยู่ อย่าง อย่างตัวเนี้ย มันจะมีอยู่สามสามเขี้ยว มีอยู่สี่เขี้ยวอะครับ นะหนึ่งสองสามสี่ แบบเนี้ย แบบเนี้ยสี่เขี้ยว ถ้า ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันมีอยู่สามมีอยู่สามเขี้ยว หนึ่งสองสามนะ อ่า ทำไมเราต้อง ทำไมเราต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า มันมองดูผิวเผินเนี่ย มันเหมือนจะ มันเหมือนจะ เสียบเข้าไปใน ช่องหูฟัง พวก โทรศัพท์ หรือพวก มิกเซอร์ หรือพวกโน้ตบุ๊กอะครับมันก็เสียบได้เหมือนกัน แต่การใช้งานมันมันต่างกันเยอะมากนะครับ อย่าง อย่างที่ ที่เราเจอปัญหาเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรา ถ้าเราใช้ ใช้สาย ใช้แจ็คแบบเนี้ย แจ็คแบบเนี้ย เสียบ มิกเซอร์ของ เนี่ย Maono เนี่ย ใช้แจ็คแบบนี้ เสียบเข้าไปในช่อง output output หนึ่ง output สองเนี่ย เสียงมันจะไม่ออก เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เสียงไม่ออกเลยครับ ที่แรกก็หาสาเหตุอยู่ว่าทำไม ช่อง output หนึ่ง output สองเสียงไม่ออก สาเหตุก็คือนี่แหละตัว ตัวที่เป็นแบบ สองสองเขี้ยวกับสามเขี้ยวเนี่ยแหละมันมีผลในการใช้ใช้งานของ อุปกรณ์พวกนี้นะครับเนี่ย ถ้า ถ้าเรา ใช้ตัวนี้เนี่ยเสียง ของมิกเซอร์ ไม่ออกเลยนะฮะทำทำให้เราหลงทางไปตั้งตั้งนานว่าทำไมเสียงมันไม่ออก เนี่ย มันจะถ้า ถ้าจะใช้ มิกเซอร์เนี่ย รุ่นรุ่นนี้นะครับ Maono เนี่ย จะต้องใช้เป็น ด้านหนึ่งเป็นสามเออด้านหนึ่งเป็นสี่ด้านหนึ่งก็เป็นสี่แบบนี้ มันสามารถต่อออก power ได้อีกสองตัว ได้อีกสามตัวนะรวมทั้งมอนิเตอร์ได้เนี่ยช่องมอนิเตอร์ ตัวนี้ก็ได้ ได้ได้สามตัว แต่ต้องเป็น ต้องต้องเป็นแจ็คแบบแบบสี่เขี้ยวแบบนี้ นี่ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย แบบสามเขี้ยวเนี่ย ต่อช่องมอนิเตอร์ได้ไปออก ไปออกเครื่องเสียงได้ แต่แต่ถ้ามาเสียบรูนี้ก็ไม่ออกรูนี้ก็ไม่ออก นะครับ ก็เลย มาบันทึกคลิปไว้ว่า บางทีเราไม่รู้นะครับ แค่ เลือกใช้สายที่มันไม่ถูกต้องมันก็ ทำให้ ใช้งานไม่ได้ละ อย่าง อย่างตัวนี้นี่ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสี่เขี้ยวนะ สี่เขี้ยวหนึ่งสองสามสี่ อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นสามเขี้ยว หนึ่งสองสาม ถ้า ถ้าเกิดว่า เราเราจะจะใช้สัญญาณที่ออกจากพวกพวกกล้อง พวกกล้องอ่า ดี เอส แอล อาร์ อะไรพวกเนี้ย มันจะต้องด้านหนึ่งจะต้องเป็นแบบสีเขียวแบบนี้ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะเป็นสามเขี้ยว เนี่ย พอพอสามเขี้ยวมันก็จะมาเข้า ตัว ตัวรับ ของ ไมค์ไร้สายเนี่ยมันก็จะเข้าตรงนี้ นี่ เป็นแบบนี้ ส่วน ส่วนตัวตัวสีเขี้ยวเนี่ยก็จะไปเข้า ช่องของไอ้พวกกล้องนะครับ แบบนี้ถึงจะทำงานได้ ถ้า ถ้าใช้สีเขี้ยวมาเข้า เข้าไมค์ของตัว Maono เนี่ย เข้าไมค์อินพุตเนี่ยก็ไม่ออกเหมือนกันนะ มันต้องเป็นตัวนี้ ต้องเป็น สาม สามเนี่ยสามในเขาเนี่ย แล้วด้านอีกด้านหนึ่งก็เป็นสามก็ต้องเข้าเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ไมค์ไวเลสได้ เออ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเรา เวลาเราจะเลือกซื้อสายสัญญาณเนี่ยเราต้อง เราต้อง ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันใช้งานไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สวัสดีครับ